ปุ้ยแอลกอฮอล์ออกมาเปิดใจอีกครั้งหลังมีกระแสดราม่าเรื่องแดนเซอร์หนุ่มที่ลำไยเคยคบหาด้วยกันช่วงหนึ่งก่อนความจะแตกว่าฝ่ายชายยังไม่เลิกลากับแฟนสาวและมีการเรียกเงินมากถึงสิบล้านเป็นค่าทำให้เสียใจและทางค่ายต่อรองเหลือสองล้านบาทปุ้ยเล่าว่าจุดเริ่มต้นเกิดจากที่ตนซื้อโต๊ะสนุกมาเล่นที่บ้านและตนอยากจะเล่นจนเก่งจึงซ้อมอย่างหนักจนไม่มีเวลาให้ลำไยทำให้ลำไยเกิดความน้อยใจจนปุ้ยเอ่ยปากว่าถ้าอ้ายอึดอัดจะกลับไปอยู่ที่ใต้ก่อนจะเก็บกระเป๋าไปอยู่ที่ใต้โดยทั้งคู่แยกกันอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนและช่วงเวลาที่ห่างกับปุ้ยทำให้ลำไยลองเปิดใจคุยกับแดนเซอร์หนุ่มแต่ปรากฏว่าฝ่ายชายยังไม่เลิกกับแฟนเก่าจึงโทรมาปรึกษาปุ้ยและสุดท้ายก็ไปเจรจาที่ค่ายเพื่อต่อรองเหลือจ่ายสองล้านบาทจบปัญหาทุกอย่างซึ่งทุกคนก็คิดว่าจบแล้วปุ้ยยืนยันว่าสิ่งที่ลำไยทำนั้นน้องไม่ได้ทำผิดอะไรต่อผมเพราะเราตกลงกันไว้ว่าให้ต่างคนต่างลองไปใช้ชีวิต